สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กับสองน้องสุดาคือเก่าเนาะ มาอยู่กับเอื้อยรุ่นหรือว่าพี่เอื้อยรุ่นนะเขาสิเอิ้นเพิ่นเอื้อยรุ่นหั้นแหล้ว เคยเอิ้นเพิ่นจั่งซั้น
แต่จริงแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิเอิ้นข่อยพี่เอื้อยเนาะแต่ว่าพวกข่อยเว้าแบบเว้ากันสำบายว่าสิซะข่อยก็ฮักเพิ่นแบบน้องข่อยเองเพิ่นก็ฮักข่อยแบบเอื้อยเพิ่นเองเพิ่นก็สิเอิ้นเอื้อยรุ่นเพิ่นบ่เอิ้นพี่เอื้อยว่าสิซะพี่น้อง
เอิ้นแต่เอื้อยรุ่นหั้นแหละ
เออ
มื้อนี้นี่ก็สิออกจากเกี่ยวข้าวแล้วเนาะสิมาเฮ็ดกินหั้นนะ
สิมาเฮ็ดกินสิ
ปิ้งปลากับตำบักถั่วเนาะแม่นแหละนี่ปิ้งปลานี่
เท อืม
ปลาเอื้อยรุ่นแล้วเพิ่นเอามาแต่บ้านเพิ่นอยากให้กินนำกันเบิดทุกคนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เอามาปิ้งเนาะ ปิ้งแล้วก็ตำบักถั่วนี่
นี่บักทั่วนี่ ตำบักทั่วพี่น้อง
อ่ะเอื้อยรุ่นบ่ได้สบายดีเพิ่นซะสบายดีเด้อติ
เออสบายดีพี่น้องลงสบายดีเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ให้ว่ากันของข่อยก็คนมักหลงๆลืมๆบัดนี้ข่อยก็บ่เคยเข้ากล้องเข้าไอ้ซังหั้นน่ะพี่น้องเนาะ เห็นแต่ได้เข้านำเฮาอันน้องน้ำน้องน้ำให้เข้าก็เลยเข้ากล้องนำเพื่อนเนาะพี่น้องแบบว่าเคยเข้ากล้องดอกข่อยก็ม่วนนะพี่น้อง ข่อยก็อยากอยากเข้าคือกันพี่น้อง <laughs> ก็มีแต่อยากอายนะพี่น้อง
เพิ่นก็อยากเข้าเพิ่นก็อยาก
อยากบ่เคยเข้าแล้วก็อยากเข้าพี่น้อง
อืม
เฮ็ดน้องเฮ็ดก็เลยอยากเฮ็ดนำเขานะพี่น้องก็อย่าเนาะเฮาบ่ทันได้มีโทรศัพท์บาดหน้าเฮาก็จังเฮ็ดคือกัน
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากเฮ็ดหั้นน่ะพี่น้องเพิ่นอยากเฮ็ด
เออ
YouTube อยากเฮ็ดหั้นน่ะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันมีโทรศัพท์ ยังบ่ทันมีเงินซื้อว่าซี้ซะ
ใจเขาคือกันพี่น้องบ่ทันได้มีเงินซื้อว่าสิซะ
บ่มีเงินมีคำเฮ็ดหั้นน่ะ
อยากเฮ็ดคือกัน
เพิ่นก็เลย
แบบว่าเขา
มาเข้ากล้องแบบว่าเฮ็ดนำข้อยหั้นนะอยาก
อืม
ก็ถึงพ่อแม่พี่น้องเออพ่อ เอฟ ซี อยากให้เพิ่นเข้าแหน่หั้นน่ะ เพิ่นก็เลยมาเข้า
บัดนี้
เพิ่นก็ม่วนเพิ่นหั้นแหล้ว
ข้อยเข้าก็ ข้อยเข้าข้อยก็คนบ่เคยเข้าเนาะพี่น้องเนาะบัดเข้า
เข้าแล้วมันก็ม่วนในจิในหัวหมกหัวใจพู้นแหละ
บัดเข้าก็ บัดเข้าอะขึ้นว่าคือเข้ากล้องน่ะคือว่าม่วนพี่น้องคือปวดอยากเฮ็ดนะพี่น้อง เข้าม่วนในหัวมกหัวใจพี่น้องเฮาอยู่อึบอับหลายว่าสิซะเนาะพี่น้องเนาะอ่าคันข้อยเว้าผิดก็บ่ให้ซากันเนาะพี่น้องเนาะ
ม่วนในหัวหมกหัวใจพู้นแหล้วเนาะ
ม่วนในหัวมกหัวใจแบบข้อยบ่เคยเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะข้อยก็อยากเฮ็ดเพราะข้อยเด้อพี่น้อง ก็สร้างเนาะพี่น้องเนาะมื้อใดมีโอกาสเฮามีโทรศัพท์ก็จังเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
สุกแล้วบ่ แฮมเลยดิ
สิสุกแล้วแหละหม้อสิสุกแล้วแหละค่ะ
มาอีกจ้ะ
อ๋อเจ้าเฮาก็แต่งปลาไว้ ปิ้งปลาเขา
มากินข้าวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่เขาก็สิมาแต่งแหน่ หลายคนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยสิกินข้าวนี่ก็สิ อยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะตอนกินข้าวสิมีจักคนนะ ปิ้งปลาตำบักถั่วก็ว่าแซ่บแล้วเนี่ยก็ว่าอาหารดีได้ได้แซ่บ เว้ยตื่นเบิด
มีอีกจ้ะ
อันนี้มันเด็ดคือ
เอาออกป่าสุกเลย
แน่
นี่สุกเลยพี่น้องสีแก้ใส่จานพี่น้องเนาะ
สุกเรียบร้อยพี่น้อง กินน้ำกันเด้อนี่นะแกใส่จานเนาะ
จับแก้
บ่เห็นได้จะอยู่กัน นี่ โอ้ย นี่ นี่พี่น้องโอ้ยเป็นตาหนากินแท้เนาะ ป่าเพียพี่น้องเอ้ย
บอกอีกอีนางโอ้ โอ้ยเป็นตานากินเถอะเนาะแบบว่า
เอามันก็ มันก็ คือรุ่นเลย โลกมักบอกก็หัวสิบอกก็เรื่องมาจักแนวสิบอก
บ่ บ่
อย่าบอกที่มันสิบอกก็เพื่อนเลย
บ่บอกจะได้พี่น้องน้องโซลา น้องโซลาแล้วบอกเองต่อไป แล้วมา
เอามันก็ มันก็เป็นตาแสบอีนี่ได้เนาะพี่น้องก็เบิ่งเอาติเด้นี่นี่ แสบเป็นแสบนี่สิว่าบอกเอง ปลาเพียพี่น้องเอ้ยเอาตื้อแหอยู่น้ำอยู่แม่น้ำโค้งผัวน้ำโค้งผัว ตามตอน มันมีสีอร่อยบ่ แซ่บแซ่บ นี่ตำบักทั่วเลย ตำบักทั่วเพื่อน ใส่เผ็ดเผ็ดใส่เพื่อสิตำแบบว่าแจ่วกินกับส้มมาเผ็ด ตัวน้อยเดียวเพื่อสิใส่แจ่วหลายแท้ทองโกก หัวเหลือ
นี่พี่น้องตำบักถั่ว
มักเผ็ดเพราะว่ากินเผ็ดแต่มันมีเรื่องมีแห้ง ใส่ว่ามะขามอ่ะ
เนี่ย บ่ใส่มะขามมันใส่มะนาวเนาะ
ใส่ใส่ก็ได้
ใส่แต่ทองหนึ่ง
ใส่อิหยังก็ได้ให้แต่มันสม
บ่เห็นแต่มะนาวเพิ่นจักกระปาไปใส่เลยยัง ยังครึ่งหนึงพี่น้องบ่เห็นสักลงบนเมีย แต่ยาเนาะพี่น้องเนาะบ่เห็นก็ใส่มะขามพื้นบ้านเฮา นี่ใส่มะขามมะขามนี่พี่น้องสิบ่ บ่หาไปซื้อก็ได้เพราะว่ามะขามกกเฮาเองพี่น้อง นี่ เอาใส่ก้อยก็ได้เอาใส่บักส้มก็ได้ ใส่ปิดฟัก พอได้อย่ามันสิส้มโพด ฟักนี้กับเครื่อง
ขามส้ม
ขามส้มพี่น้อง พี่เบิ่งน้องสุดา
อร่อยบ่ ไม่ใส่เกลือ
แซ่บมันบ่อย่างนัว ใส่เกลือ
เกลือก็เป็นก้อนเป็นก้อน
เกลือก้อนใหญ่พี่น้อง มันเสีย
อืมเพิ่นสิมาเฮ็ดสิตำบักถั่วเพิ่น โอ้
อืมพูดดี
อุ้ยอร่อยวะ
อืมเอาตักใส่ถ้วยให้น้องสุดาแล้วตักใส่ถ้วย เดี๋ยวก็สิไปเอิญ เอิญพ่อเอิญแม่มากินข้าวเนาะพี่น้อง ขั้นว่า คน อันนั้นมัน ยาว่าสิซะ ยาแม่ของผัวแต่ข่อยสิบ่ได้เอิญยาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าข่อยเคยเอิญแม่ข่อยสิเอิญเขาแม่เนาะพี่น้องเนาะ
ให้บักกะนุ่งส่งเลยเด้อรุ่นเด้อ ถ้าได้ กินข้าว
โอ้เดี๋ยวบ่ให้เขากองเจ้าหนนะ เขาตำมาทั่วอะไรเขากองน้ำ
นี่ เฮ้ยเพชรเพชรเพชรนี่แรงแท้ อ้าวตกแล้ว เมียนี่เพิ่นแล้วจะว่าสิจม
กินข้าวแม่เข้ากอง
โอเคพี่น้องสิมากินข้าวแล้วเนี่ย กินแต่กับเออรุ่นกับลูกเพื่อนนี่แหละกับหลาน เพราะว่า
ลูกคอยพี่น้อง มีลูกสามคน
เพราะว่า
ผู้หนึ่งหัน
แม่อีแม่หันไปกิน <laughs> ไปบอกคนตีเห็นบอกอะไร อีแม่หันเพิ่นไปกินข้าวนำอีปอพุ่นแหละเพราะว่าเพิ่นบ่ สำบายเนาะยังแม้ว่าเพิ่นไข้หนาวก็เซาแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นกินข้าวยังบ่ทันได้นะ บ่อยากข้าวอยากน้ำพี่น้องเอ้ย เวลากินแล้วเพิ่นก็สิจุกสิยัด <laughs> เพิ่นก็เลยสิไปกินเอาไปกินอยู่พุ่นแหละปีกปลาตาพุ่น
เอาถอยมาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
ปีกปลาตาพุ่นแหละไปกินอยู่พุ่นแหละ
เด็กน้อยลูกคนสามคนมันก็มีเบิดเลยพี่น้องเพราะว่ามันอยากอยากอายกองมันบ่เคยเข้านะพี่น้อง
เดี๋ยว
ก็คือข่อยจะกินนะพี่น้องเอ้ย
อืมว่ามันหนัก
ระวังกลางเด้อลุงเด้อ
มีเพื่อนกันเพิ่นฮอดมาพี่น้องเอ้ยเพิ่นนุ่งได้ส่งเนี่ยเสื้อบ่ได้ห่มเพิ่นฮอดหลายเพิ่นว่าแล่นดินตากแดดอยู่
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อพี่น้อง
นี่ขาวนั่งเสียนั่งดีจัง
กินกินอยู่
อืมกินข้าวสบายดีเพิ่นเด้อล่ะเด้อสบายดีเนาะมันบ่
นกมือมือจ้ะ
สบายดีเนาะอ้าวอ้าวหอดไหนบ่ว่าสิยิ้มให้เอาเนี่ยเป็นหนาเบ่ล่ะแม่ก็สิเป็นลูกสาวข้อยเองพี่น้องเอ้ยสบายดีนะติสบายดีเพิ่นนะติสบายดีเพิ่นแน่ไว้ยายสิสบายดีเสียงนะไปเป็นมาเบิ่งเออยกมือขึ้นสูงแฮะเออสบายดีแน่สบายดีอ่ะ
เด็ก
เมื่อกี้ขาลงไปเด้อติ
ตายแล้ว
บอกไม่ได้
ดี
เมียไปน้ำมาหรอ
ว่าเหรอนะ
แม่นบ่ตัวนี้
เออ
ว่า
ว่าเราพ่อขอย
พอไอ้กะก็พอเพื่อน
นี่พี่น้องมีคนมากินเพิ่มน้ำเยอะแน่นี่แต่สิเป็นพัวข่อยพี่น้อง รอรอหา
โอ้ยเพิ่นไปส่งเพื่อน
เออเขาสิว่าบ่รอแต่ข่อยสำหรับข่อยว่ารอเนาะพี่น้องเนาะของผัวข่อยเอง
ว่าหัวสองแสนปลายแล้วนะ โย่เดี๋ยวมาซื้อส่งราคาสองแสน จะได้จะมาใหม่ดี
สีเหลืองก็มีบ่เอาเนาะสีดำๆ
เบิดเดือนเพิ่นเนี่ยเบิดเดือนเพิ่น
บ่สีดำๆเหลืองๆ
มีแต่สองรุ่นเท่านั้น
เออนะ
อ่าของมัน
คือกันแล้วกับปลาอันเดียวกันเนี่ย
กิน
เอาโลดค่ะ
มันเอาพริกปลาให้ดูจะเอือก
เอาตัวนี้เอาทองไว้นะ
ไม่คนใหญ่กิน
ไม่พอ
เรากินอีกแล้ว
มากินวะ
มากินปลาแห้ง
กินปลาแห้ง
เจียวเลยใช่
เอาไว้ให้ หมอซีกิน เอาไว้แม่จะกินนี่ดอกลูก
ไว้พอมึงด่า
น้อยเดียวค่ะไงอีดาคนหู นี่กินไม่หลายอยู่ อืม เออ ด่างค่ะ
กินน้อยเสียว
เออ
กินมันหยาจังเลย กินยำยำยำไป
เล็กน้อยได้ของคนใหญ่
กินไรผู้ไรคนแสบแต่พี่น้องเอ้ย จักเด็กหน่อยเด็ก
หลายนาที
ๆได้ที่เขาบอก
คือเขาว่าอิ่ม กินบ้านอีนี่จะไปมัวเนี่ย
อะไรนะพี่
เนาะ ตีเอาแต่ว่า
โอ้ยเนี่ย
ก็โอเคเนาะพี่น้องขอไปซีอิ่มแล้วกินข้าวเนี่ย กินน้ำก่อน
อ้าว
โอ้น้ำเย็น กินได้ดอกแล้วเด้อ
เป็นน้ำ อ่างกว่า มันบอกกี่ทีเจ้าได้ตัวแอบบ่ให้อายกินได้เจ้า มันแตกให้ลูกหันมันคือ บอกกินลูกคือ มันคิดติด
อ่ะอ่ะ
กินแล้วบอกมายา
ก็โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สิมีเพียงส่ำนี้เนาะจะได้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยกดติดตามน้องสุดาคือเก่าแหละสบายดี